ก็เลยค่ะ
สวัสดีพี่ๆสื่อทุกคนนะครับเดี๋
สวัสดีครับ
ยวมารวมตรงนี้ได้เลยครับทุกคนเอาสวัสดีครับหลายๆคนที่มาครับผม
เขาอยู่กันหมดแล้วตอนนี้
ครับ
ค่ะแต่แรกต้องดีใจกันนะคะน่ารักน้อยลงหน่อยไม่น้อยลงแล้วนะ10 ล้านแล้ว
ครับผมขอบคุณมากเลยนะครับ
ไม่น้อยแล้ว
ยังน้อยยังน้อยอยู่ครับผม
ขอบคุณ จริงครับยังได้อีก100
ยังได้อีกยังได้อีก
ล้านพันล้านได้อีกครับ
เป็นยังไงบ้างในที่สุดก็บอกเราก็มีเพลง10 ล้านเขาแล้ว
เย้ อะไรกันเย้
ดีใจดีใจ
เย้
เราดีใจกับ10 ล้านของเราไง
10 ล้านเหรอ
ขอบคุณมากเลยนะครับ ขอบคุณมากเลยครับสวัสดีครับสวัสดีครับขอบคุณครับโอ้โห
ไปยังไงยังไงว่าสุดก็มาถึง10
ดีมากเลยครับ
ล้านได้
โอ้ก็จริงๆตอนนั้นเราไหว้กันไว้เลยเนาะวันที่แบบ เราไลฟ์อะใช่ไหมเราพี่จังอะมีเคยสัมภาษณ์ว่าจะวิ่งรอบอโศกด้วยผมจำได้
ทวงเห็นมีคนทวงอยู่ว่าอยากพี่จัง่วิ่ง
ใช
แต่ว่าเข่าพี่ต่างน่าจะไม่ไหวนะ
พูดตอนไหนใช่พี่จังพูดสงสัยผมก็เชื่อผมจำอะไรไม่ได้เลย
ครับงั้นก็เต้นให้เบาลงนะ
อ๋อครับผม
ไม่งั้นเราก็ส่งตัวแทนไง
ก็อาจจะเป็นน้องปั๊มที่แบบ healthy สุดครับผ่มใช่
ใช
เป็นนักวิ่งมาราธอนไม่ใช่เหรอ
ไม่คิดอีกที
อะไรนะครับวิ่ง50 เมตร
เมื่อก่อนสมัยก่อน ฮะอ๋อ
ครับ <laughs> แล้วก็ไม่อาจจะเป็นพี่เนที่ชอบเดินไป BTS นะครับ
เราเดินเราชอบเดินเราไม่ชอบวิ่ง
งั้นเดินรอบอโศกได้ไหม
อ่ะเดี๋ยวผมวิ่งเองครับดูผมวิ่งเอง
เฮ้ยเราต่างเขาวิ่งจริงๆหรอ
เดี๋ยววิ่งอ่ะ
จริงๆปะเนี่ย
พูด
ถ้าวิ่งจริงพวกพี่ตามเก็บคอนเทนต์เลยนะ
อุ้ยพูดจริงป่ะครับ
พูดอะไรคิดก่อนนะ
จริงแต่ว่าพวกพี่นั่งรถนะ
แต่ถ้าเกิดพวกพี่ต้องรวมนักข่าวให้ถึง100
ต้องวิ่งด้วยกันดิ
คนถึงพวกผมจะไป
มันก็มีไม่ถึงอันนี้ในวงการอ่ะ
เอาเหรอ
มันก็มีไม่ถึงอันนี้
โอเคโอเค ครับ
แต่ถ้าเอาจริงคือพวกพี่ตามไปแต่ว่าพวกพี่นั่งรถ
เดี๋ยวว่ากันครับ
ว่ากัน
สำหรับหัวข้อต่อไปครับ
ตอนนี้ต่อไปเราคาดหวังยังไงต่อ
คาดหวังเหรอหนทางต่อไปเหรอครับ
ใช่เพราะว่าบริการก็เรียกได้ว่ากระแสดีตามมาติด
อาจจะเป็นซิกน่าหรือเปล่าวะซิกน่าหรือเปล่าวะ
ก็
จริงๆแอบคาดหวังกับซิกน่าไว้
อ่าอ่า
คาดหวังว่า
ถ้าสิ่งหน้า10 ล้านแล้ววิ่งเราอโศก
ได้พอแล้ว
อีกแล้วเหรอ
คาดหวังว่า
<laughs> ไม่เพราะว่าจริงๆแบบเราเห็นแบบความแบบน่ารักน้องหน่อยมันแบบได้10 ล้านด้วยอะไรเงี้ย
อ่าความเป็นไปได้
เพราะว่าความเป็นแบบเพลงฟังง่ายอะไรเงี้ยแล้วซิงเกิลที่2ของอัลบั้ม Outer Land เนี่ยมันฟังง่ายใช่ไหมปักกี้
ใช่ครับ
อ่ะ
มันเป็นเพลงที่แบบ potentially 10 million views นะครับผมก็เลยคิดว่าเออน่าจะมีโอกาส
Yeah มี potential
เรียกได้ว่าตอนนี้กระแสวงมันดีขึ้นเรื่อยๆไม่ว่าจะแบบปล่อยคอนเทนต์หรืออะไรอย่างเงี้ยแฟนๆให้ความสนใจมากอย่างล่าสุดก็มีแบบรายการอะไร พูดถึงเบื้องหลังการถ่ายทำหน่อยสิเป็นยังไงเรื่องหน้ามันดูหนักไหม
รายการเหรอ Outer World เหรอ
Other class
Outer Class อ๋อ
ก็เป็นรายการที่เราจะไปทำตามอาชีพที่แบบ ในโลของเราอะไรอย่างเงี้ยครับซึ่ง EP แรกก็เป็นอะไรนะบอดี้การ์ดใช่ซึ่งเราก็ได้ฝึกตามเพลงแล้วเป็นบอดี้การ์ดเป็นยังไงก็ไปดูใน นั้นได้เลยครับในวิดีโอ
ใช่ คือรายการทำเป็นแบบ นะเออตัดออกมาซะผมดูตลกเลย
จริงจังมากเลยนะ
รายการจริงจังแต่ผมดูตลกไปเลยนะครับ
ไม่ก็น่ารักจริงๆก็น่ารักเหมือนกัน
น่ารักหรอจริงปะเนี่ยพี่ก็น่ารักครับครับ
เราดีๆกันนะช่วงเนี้ย
ครับ
เป็นไงแต่ละคนเป็นไงเบื้องหลังการถ่ายทำ
เนี่ยคนแต่ใครแต่คนแรก
ครับผม
ยังไงพี่จัง
ก็เอาจริงมันเป็นแบบว่ามันไม่ใช่ความผิดของผมมันเป็นแบบความผิดของแบบพี่ๆที่เขามาสอนอะไรเงี้ยครับแบบกระแทกผมแรงเกินก็ไข่ก็เลยแตกจริงๆผมระวังสุดแล้ว
เฮ้ยเดี๋ยวนะ คุณตวัดไปฟาดเองไม่เหรอ
ฟาดเองเนี่ย
ใช่
ไม่
ใช่
กระทบกระเทือน
เอาอีกแล้ว
กระทบกระเทือนอีกแล้ว
จำอะไรไม่ค่อยได้
แต่ว่านั้นมันก่อนที่เราจะกระทบกระเทือนนะ
เอาละครับ
เออ
ผมก็ ก็ไม่จริงก็มีคิดไปอยู่แล้วแหละว่าต้องเป็นคนที่บุคคลที่ไข่แตกแน่นอน
อืม
เพราะว่า กิจกรรมที่ทำมันค่อนข้าง intense มันค่อนข้างแบบว่าใช้ร่างกายเยอะเนี่ยแล้วก็เป็นคนไม่ค่อยระมัดระวังอะไรเงี้ยก็ตามสภาพครับ
เชื่อค่ะเชื่อไม่ค่อยระมัดระวัง
จริงครับ
ปักกี้นะคะเป็นยังไงบ้าง
ครับก็จริงๆจากที่เห็นจะเห็นว่าผมก็ค่อนข้างจะลำบากอยู่นิดนึงอะไรเงี้ยแล้วก็รู้สึกว่าเออจริงๆบริการดก็ใครที่เขาถนัดก็ปล่อยให้เป็นความถนัดของเขาไปละกันอะไรเงี้ยเราอาจจะไม่ใช่คนที่ถนัดในด้านนี้ก็
ชอบท่าเปิดกระบอกเมื่อกี้มาก
ฮะ ถ้าเขาบอกว่าให้กระแทกก็กระแทกไป
นี่กระแทก
เออเหมาะกับเป็นคนจ้างบอดี้การ์ดแทนเออ
โอ
เขาบอกที่ถูกต้องไง
้
ใช่เซเลบดาราอย่างเรามันจะไปเป็นบอดี้การ์ดได้ยังไง
รับสมัครนะครับบริการด
ครับบอดี้การ์ดส่วนตัว
ใช่ครับ
ถ้าเราเขาบอกบริการของปักกี้ต้องเป็นยังไง
บริการของผมเหรอครับก็ต้องเป็นคนที่
ปลุกปักกี้ได้ นะครับแล้วก็
ทำอาหารเช้าได้
ทำอาหารเช้าได้ขับรถได้นะครับ
ใช่
ซักผ้าซักผ้าไหม
ซักผ้าได้
ทำงานบ้านได้ทุกแขนง
ซักผ้าไปเราไม่ใช้เครื่องซักผ้า
เอาแค่อุ้มปักกี้ลงมาจากเตียงแล้วพาไปอาบน้ำได้นะครับ
อ๋อ
ขนาดนั้นเลยเหรอ
เงินเดือนเท่าไหร่เนี่ย
กี้ไปผ้าตากแห้งเลย
เงินเดือนเท่าไหร่เนี่ยบริการ
ก็ตามใจปักกี้ได้เออ
เหมือนแม่เลยเนาะ
ถ้าอย่างนี้เขาบอกมีบริการเราคนอื่นเราอยากมีบริการไหม
ไม่ค่อย
พี่กิตอยากมีป่ะครับ
พี่กินอยากมีบริการไหมถ้าบริการถ้าเป็นบริการส่วนตัวเราว่าเป็นยังไง
ไม่ค่อยอยากให้ใครตาม
อ่ะปลุกกิจได้
ไม่นะไม่เป็นไร
ปลูก
แล้ว
อะไร
ได้ก็ดี
ก็ทำอาหารได้
ครับ แล้วก็อ๋อแล้วก็
อะไรอีกดี
ต่อยตีกับผมได้ครับใช่แบบเราไปแบบต่อยมวยด้วยกันอะไรเงี้ยเออชอบ
อ๋อมันเป็นคู่ซ้อมได
ใช่ครับเป็นคู่ซ้อมของผมได้ชอบกีฬาต่อยมวยเลย
้
ต้องแบบตามใจเขาได้ด้วยป่ะเขาเป็นคนที่เหมือนแบบมีอะไรอยากทำเยอะมีแบบไอ้นี่เยอะต้องแบบตามใจเขา
จริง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 
พี่ก็เป็นคนตามใจเก่งเหมือนกัน
นิดนึง
เออแหมเราก็มีเรามีสองโลก
ถ้าไม่ตามใจเดี๋ยวเงินบริการ
เออ
เออ
แล้วพี่สั่งเราต้องการบริการไหมคะ
ผมต้องการรถเข็นครับตอนนี้
อาจจะต้องการคนดูแล
หมายถึงว่าจะไป
อาจจะ
ตรงนี้หรือเปล่า
ซื้อของที่ซูเปอร์มาร์เก็ตใช่ไหม
ใช่แล้วใช่แล้วใช่แล้ว
อ๋อ โอเค
อ๋อบริการต้องเข็นรถไปซื้อ
อาจจะต้องการ
ใช
ของ
บุ
่
ซูเปอร์ได้
รุษพยาบาลแทน
อะไรนะ
บุรุษพยาบาล
ต้องการคนที่เลือกวิตามินเป็นบำรุงร่างกายครับผมมีความรู้เรื่องยา
ใช่ครับ ครับผม
นะครับผมเออ
อันนี้ผมว่าน่าจะไม่ใช่บริการดน่าจะต้องการหมอ
งั้นบอก
อ๋อโอเค อ่านน้องปาล์มอ่านน้องปาล์ม
แล้วน้องปาอยากได้บริการแบบไหน
คนที่รู้ว่าอาหารเม็ดอันไหนอร่อยและมีแบบว่าเออ
ไม่ใช่ เป็นไงเป็นไง
เออ
ใครก็ได้ครับที่แบบอยู่ด้วยแล้วสบายใจครับอะไรอย่างเงี้ย feel นี้เพราะว่าช่วงนี้แบบ
อ๋อ
นอนน้อยแล้วแบบรู้สึกว่า
แล้วตรงนี้อยู่ด้วยตรงนี้เป็นบริการได้ไหมคะเขาเริ่มสงสัย
เออ
ก็เป็นได้ก็เป็น
อ๋อแสดงว่าเรายังอยู่แล้ว
แล้ว
ก็เป็นได
สบายใจอยู่นะเออ
้สบายใจบางช่วงอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อโอเค
เฮ้ยทำไมบางช่วงอ่ะน้อง
หยอกหยอกหยอกก็
อ๋อ
อยาก
แล้วนี่เนี่ย
ทำนั่นแหละครับประมาณนั้นเลยครับ
แล้วนี่เนี่ยล่ะคะต้องการบริการไหมหรือว่าไม่เพราะว่าอยู่คนเดียว
อย่าอยู่คนเดียวอย่าอยู่คนเดียวครับไม่ต้องการ
เออ
ใช่ไหมล่ะ
ใช่เราอยากต้องการความคล่องตัวไงเราต้องการ
เออ เออแล้วถ้าแก่ๆไปก็ไม่ต้องมีเพื่อนนะ
ถ้าเป็นบอดี้การ์ด speed อะ ก็อาจจะมีนะ
เอออะไรนะ
บอดี้การ์ดที่เขาทำแบบทำอะไรได้อย่างรวดเร็ว
อ๋อ เออเออ
ได้เลยครับนายท่านเฮ้ยก็อาจจะได้นะก็อาจจะดีนะ
อ่าก็
บริการเป็นลิฟบรรณารักษ์เออ
เอาเป็นว่าเขาชอบอยู่คนเดียวจบ
เป็นคนดูแลห้องสมุดครับอืม
เป็นเจ้าของห้องสมุด
ใช่
ขายฟังหนังสือให้พี่เน
แต่ว่าพี่ไม่ได้อยู่คนเดียวนะ
อยู่คนเดียวครับไม่เป็นไรบอดี้การ์ดเป็นผีไงพี่เออผีบอดี้การ์ดไม่ต้องเห็นก็ได้เออ
อ๋อ เป็นผีบริการอ๋อ
เป็นชาแมนคิง
ครับคุณต้องเป็นอะไรครับคุณเองครับ
มีรอบนี้ซิงเกิลมาแล้วเป็นบริการแล้วต่อไปจะเป็นอะไรดี
โอ้
จริงๆในคอนเซปต์อัลบั้มเนี้ยครับเราจะ มันชื่ออัลบั้ม Outerland ก็คือเหมือนแบบเราจะมีตัวตนในหลายๆแบบ story แรกอะเราเป็นบอดี้การ์ดและมีแบบเมืองมีอะไรอย่างเงี้ยเพลงต่อไปจะใบ้ว่าเป็นอีกหน้าที่หนึ่ง ใช่อยากให้แบบรอดู
จะเป็นแบบไหนเจ้าเมืองเหรอ
ไม่ใช่
มักกะทายก
อะไรนะ
มักกะทายก
ไม่ใช่
ไม่ไง
เป็นคนมีพลังพิเศษ
เราจะเป็น X-Men เหรอ
ไม่รู้พูดแค่นี้
เป็นอีกแฟนตาซีหนึ่ง
ใช่
ใช่ครับ
อุ้ยถ้าอย่างนั้นมีพลังพิเศษแล้ว PERSES จะมีพลังอะไรล่ะ
เฮ้ยอาจจะไม่ได้พลังจากเราอาจจะเป็นอุปกรณ์ที่ทำให้เรามีพลัง
เอาไอ้นี่
อุ้ยอุ้ย
อ๋อถูกไ
เอ
อ๋อ
ง
อ
อ๋อเห็นมีเขามีดาบก็เลยอยากมีกับเขาบ้าง
ใช่
งั้นแต่อยากมีอุปกรณ์อะไรจ๊ะ
จะมีอุปกรณ์อะไรจ๊ะ
มาอยากมีอุปกรณ์อะไรอุปกรณ์พิเศษ
ความพิเศษเหรอครับ อยากมี iPad ที่สามารถช่วยทำงานได้ครับ
จะดู YouTube อีกแล้ว
ไม่ช่วยทำงานไงช่วยทำงานเรียนมหาลัยไง
เป็นอุปกรณ์พิเศษใช่ไหม
อ๋อ เอาแล้วทำไมคุณทำงานเองไม่ได้ล่ะครับอาจารย์สั่งมาอาจารย์รู้อาจารย์เสียใจปะเนี่ยแล้วถ้าเกิดเขารู้ว่าเราใช้อะไร
เดี๋ยวเพราะว่าเดี๋ยวนี้เขาไม่ใช้สมุดกันแล้วเขาต้องใช้เป็น iPad
อ๋อ เห็นไหมล่ะมันทำจริง
รู้เลยจบยุคไหน
มันทำจริงอ๋อโอเคครับเข้าใจได้
เราไม่เอาเพื่อนหรอเพื่อนไปทำงานแทน
เพื่อนเหรอครับ
เพราะเหมือนทุกวันนี้ที่เราใช้เพื่อนทำงาน
ไม่ใช่ผมไม่เคย ผมทำเอง ทำเอง
อ๋อไม่ใช่ทำ
แอป GPT
จริง
เอง เออ
ๆ
เอาแล้วพี่ต่างเราจะมีอุปกรณ์พิเศษอะไร
อุปกรณ์พิเศษเหรอครับ
รถเข็นพิเศษ
โอ้โห
อยากได้ยาวิเศษตอนเนี้ยแบบว่าทาปุ๊บหายปั๊บอะไรเงี้ย
อ๋อ
เจ็บเยอะ
เจ็บเยอะเจ็บบ่อยช่วงนี้ประกันสุขภาพใช้คุ้มได้แล้ว
ประกันไหมคะประกันสุขภาพแทน
ก็ดีครับ
อากินดินละคะ
ของวิเศษเหรอครับ
เออ
อยากได้ อยากได้
ได้
บัตรเครดิตพิเศษแบบรูดไม่มีวันหมด
ก็คือเงินนั่นเอง
ใช่
เขียนเลย เขียนเลยว่าจะเป็นอะไร
ตอนนี้เก็บเงินอยู่ไงเราเก็บเงินไปซื้อบ้าน
อุ้ยมีแพลนแล้วเหรอ
แทนมาตั้งแต่เด็กแล้วเขาไม่อยากมีบ้าน
เป็นมานานแล้ว
เอออยากมีบ้านหลังโตๆ
แล้วตอนนี้มันไปถึงไหนละ
อะไรนะครับ
ถ้าแบบเราเทียบ
ยังไม่ถึงไหนเลยครับพูดตรงๆ ตอนนี้เรา happy กับการช้อปปิ้งอยู่ครับ
รั้วบ้านก็ยังไม่ได้เหรอ
ตอนนี้ยังไม่ได้ถนนหน้าบ้านเลยครับ ไม่มีจริงเลยตอนนี้
เราดูเราได้โบโชไปก่อน
ใช่
อ่ะแล้วปักกี้เราอยากได้อะไร
อยากได้เหรอครับ อยากได้ อะไรดีอะ สมุดที่คล้ายๆ Death Note แต่เป็นแบบ Wish Note
อ๋อนึกว่าคุณจะเทโน
อ๋อรู้เลยจะมีชื่อใครบ้าง
รู้เลยมีชื่อกูแน่
เป็นแบบปกติเขาจะมีแต่ Death Note ที่แบบเขียนแล้วเขาจะแบบ
มีก่อน
แต่พอปักกี้พูดเทนโนตคือกิตตินกับพี่ต่างคือแบบเขาจะแบบ
แย่งไว้เยอะ
อันนี้แบบอยากตั้งชื่อสมุดว่าเป็นแบบ wish note อะไรเงี้ยให้เราเขียนแบบสิ่งที่เราต้องการอะไรเงี้ยแล้วคำขอของคุณจะเป็นจริงอะไรแบบนี้
ๆขี้โกงอ่ะ
เอา
เอ้าเขา คิดรับเข้ามาแล้วเอาหนาสักขนาดไหน
เอา สัก20แผ่นแล้วกันครับเผื่อหลายๆคนแล้วก็ไม่มากเกินไปไม่น้อยเกินไป
เขาเขียนตัวเท่านี้ เขียนตัวเท่านี้
เห็นทีละเล็กทีละเล็กไง
อันนี้คนนี้
พี่เนล่ะ
คนนี้
ผมอยากได้
กล้องฟิล์มครับ
กล้องที่ถ่ายแล้วทุกอย่างมันไม่หายไปครับเพราะความทรงจำที่ผมชอบผมเก็บไว้เป็นรูปภาพตามสิ่งที่ผมไปบ้านผู้คนที่อยู่ในเอายัง
อยาก ให้
ให้โอกาสพี่ได้พูด
เอาเราโอเค
เครื่องขยายเสียง
แต่ว่านะนี่เขาเป็นนักแสดงใหญ่แล้วเป็นนักเขียนด้วยนะเรา
ถูก
เออ
เราก็เขียนครับเขียนด่าคนเรียนเต็มเลย
ก็มีเลสหมดแล้วล่ะ
ครับไม่เน็ต Dead X
เอ็ก
Dead X
ผมยังต้องตอบอยู่วะ
อ่ะพี่เนยอยากได้อะไร
ก็ อยากได้เตียงนอนหยุดเวลาครับ เราจะได้นอนแล้วก็หยุดเวลาไว้เลยแล้วก็นอนไปยาวๆเลย
เฮ้ย อันนี้ดี
ถูก
อันนี้ดี
มันก็มีนะอยู่เวลาเนี่ย
นี่เหรอครับ
มี
เฮ้ยขอ
แต่อยากไปนอนเลยเพราะว่านอนยาว
นอนยาวเลย
หมายถึงว่า
อันนี้คือหมายความว่าอยากไปนอนละ
นอนแล้วก็เวลาหยุดแต่ตื่นมาก็เป็นเวลาเดิม
แต่หยุดแค่เราคนเดียวเนี่ย
ครับ
เลิศเลิศเลิศโอเค
เลิศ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 
เรียกได้ว่าเร็วๆนี้เราจะได้เห็นหรือเปล่าซิงเกิลสอง
เร็วเร็วครับ
เร็วนี้เลยครับ
เร็วเร็วเดี๋ยวจะเริ่มละ
ใช่
ก็นี่ไง
เนี่ยใน
ไอ้บอร์ดแคส
ใน
broadcast ก็
เนี่ย
broadcast ไงเราคุยแล้วเรานั่งคุยในงานในพิมพ์อย่างนี้เลยแฟนคลับอยู่อย่างนี้
เนี่ยเสร็จแล้วเดี๋ยวเราไปปาร์ตี้ต่อ
ใช
ปาร์ตี้วันเกิ่ด
ใช่
พี่กิจจะพาเพื่อนมาสองคนนี่
พามาสองคน
แล้วชุดเหมือนกันด้วยนี่
อ๋อ
จริงเนี่ย
เออ
ชุดคล้ายๆกันเลย
ชุดเหมือนกันเลย เรียกว่าใครเรียกว่าเหมือนกันเลย
ใช่มันดีมากครับ
อ่ะงั้นสุดท้ายให้ฝากหน่อยฝากแฟนๆเราติดตามหน่อยแล้วก็ให้ไปปั่นวิวเพลงของเราด้วย
อ่ะ
ครับผมก็ฝากด้วยนะครับสำหรับพวกเรา PERSES นะครับระหว่างที่เราเพลงใหม่ก็ฝากเพลง Bodyguard ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจทุกคนนะครับยังฟังได้อยู่ยังพออยู่ MV ก็ยังสามารถไปถึง10ล้านวิวได้อยู่นะครับตอนนี้ฝากด้วยแล้วก็สำหรับเพลงใหม่ตอนนี้ใกล้มากๆแล้วตอนนี้พวกเราค่อยๆแบบมีแอบ
อ่า
spoil มาเรื่อยๆทุกวันก็หลังจากวันนี้เป็นต้นไปก็ทุกคนสามารถจับตารอดูความเคลื่อนไหวของเราได้ทาง
ครับ
PERSES_official แล้วก็ Genius_official ครับ
มีคนถามว่าเขาดาวจะได้เจอไหม
ขอบคุณครับ คนไหนครับ
เจอ
พี่ก็ได้อ่ะ
คุณพี่เขาได้จะได้เจอไหมก็กำลังรอแบบตอบกลับจากหลายๆงานอยู่เพราะมีหลายงานติดต่อมาอะไรเงี้ยดูคิวแต่ว่ายังจ้างได้อยู่ว่าเราสามารถวิ่งได้หลายงานในหนึ่งวัน
ขายเลยขาย ขายใช่พูดกับลูกค้าไป
ครับก็จริงๆหลายๆศิลปินนะครับ วิ่ง3งานถึง4งานในวันที่ 31ก็มี
ไม่เขาดาววันที่29 31เราได้เลยค่ะ
เราได้หมดเลยตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปก็ได้ครับเป็นการ pre countdown
เขาดาว
สามารถจ้างเลย PERSES_official ติดต่อมาหรือว่าจะเป็นในจีส่วนตัวของเราทั้ง5คนเนี่ยมีเบอร์ของพี่ป่องอยู่นะครับผม โทรไปได้เลยแต่ว่าแนะนำโทรไปดีกว่าเพราะว่าไลน์เต็มนะครับผม
ได้เลย
กำลังพยายามไม่บังคับพี่ป่องซื้อโทรศัพท์ใหม่เปลี่ยนไลน์แล้วก็แบบติดต่ออยู่อะไรเงี้ยโทรเข้ามากันเยอะๆครับเดี๋ยวจะบอกให้พี่ป่องเปิดเสียงไว้นะครับผมขอบคุณมากครับสำหรับหลังจากนี้ไปโปรดจ้างพวกเราด้วยพวกเราเต็มที่กับทุกงานนะครับผมซ้อมโชว์มาเพื่อพวกคุณครับขอบคุณครับ
เพื่อไม่ได้
ให้พี่นักแสดงแก่เขาขายงานหน่อยนะจากนี้นะคะ
นี่คุณเอ
ฝากนะครับ
อ๋อครับผม
หยดฝนกลิ่นสนิม
แสดงใหญ่
ครับผมก็ซีรีส์หยดฝนกลิ่นสนิมก็ on air ไปแล้วก็ EP แรกก็อยากให้ติดตามนะครับผมว่าผมจะมา EP ไหนนะครับผม <laughs> ฝากด้วยครับ
โอเคค่ะ เปิดค่ะเราวิดีโอก่อนแล้วเอา
อย่าทะเลาะกันนะครับ